ครับทีนี้จะมาถึงเรื่องของภาพ Infrared ละ
ครับที่เรากล่าวทิ้งไว้
นะฮะ ใช่ที่ในในแผ่นที่หนึ่งเรามีพูดถึงวิธีการถ่ายไปแล้วนะฮะทีนี้ภาพ Infrared เนี่ยเวลาถ่ายมาแล้วมันจะเป็นสีแดงๆแบบเนี้ยนะฮะมันเอาไปใช้งานเลยเนี่ยอาจจะยังไม่ได้นะ
ครับ
ส่วนใหญ่เขานิยมทำให้มันเป็นภาพขาวดำแล้วเอาไปใช้อีกทีหนึ่งนะครับนี้วิธีการทำเนี่ยอันนี้ก็เป็นวิธีของผมนะครับซึ่งจริงๆมันมีหลายวิธีมากที่จะได้ภาพขาวดำแต่ว่าอยากจะแนะนำวิธีนี้เพราะว่า โดยส่วนตัวแล้ววิธีนี้ไม่ไม่ค่อยวุ่นวายมากนะฮะแต่ว่าก็จะได้ภาพที่ออกมาเป็นภาพ
ครับ
Infrared ที่ค่อนข้างดีนะฮะ อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือเวลาถ่ายมา Infrared เนี่ยมันจะสีแดงๆแบบนี้ contrast มันจะค่อนข้างต่ำนะเราต้องปรับ contrast ของภาพก่อน step แรกนะครับ วิธีการปรับง่ายที่สุดเลยก็คือกด Ctrl Shift แล้วก็ L นะครับ คือการปรับ
คือ
Auto Level นั่นเอง
อ๋อครับ
นะฮะ เขาจะปรับให้สีขาวเป็นสีขาวสีดำเป็นสีดำในรูปนะแล้วโทนอื่นๆมันจะไล่ตามลำดับเอง นะฮะแต่มันก็ยังเป็นสีแดงอยู่ ในภาพก็ยังเห็นเป็นสีแดง ทีนี้ เราต้องการภาพขาวดำเนี่ยวิธีการที่อยากจะให้ใช้ก็คือให้ใช้โหมดตรงนี้นะครับ image mode นะครับ แล้วไปเลือก ให้เป็น lab color นะครับ อ่าแล้วเปลี่ยนมาเป็น lab คือโหมดสีเนี่ยมันมี อาร์ จี บี มี lab นะฮะเป็นอีกอีกโหมดสีหนึ่งนะฮะ ก็นี้จะเปลี่ยนเป็น lab แล้วนะครับ ให้มาคลิกที่ channel palette นะครับ เลือก channel light lightness อันนี้คือเป็น channel ของแสงสีขาวดำอย่างเดียวนะฮะไม่เกี่ยวกับเรื่องสีนะจะเป็นแสงโทนขาวโทนดำอย่างเดียวในภาพนั้นนะครับ สังเกตว่ามันยัง soft ๆอยู่ยังไม่ค่อย contrast ดีเท่าไหร่ นะฮะให้เราคลิกเลือกที่ channel นี้เสร็จแล้วเราก็มาปรับ level อีกทีหนึ่งนะฮะกด Ctrl L เฉยๆไม่ต้อง Shift นะครับกด Ctrl แล้วก็ L จะขึ้นตัว level palette ขึ้นมา ให้เราเลือก ทางฝั่งตัว node ทางฝั่งซ้ายเนี่ยฮะเป็นฝั่งของสีดำเนี่ยเราเร่งขึ้นมา สังเกตนะฮะภาพมันจะเข้มขึ้น
อืม
นะครับเราก็ดูจากภาพนั่นแหละว่าเราต้องการประมาณไหนนะครับ จนถึงได้ที่คิดว่าโอเคแล้วเนี่ยเราก็กดโอเค นะครับสังเกตภาพมันจะดูดีขึ้นมาเยอะนะฮะ
อืม
อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ละเราก็จะเอาภาพตรงนี้ไปใช้ ทีนี้ เราไม่เอาสีไปเราจะเอาแต่เฉพาะแสงขาวดำตรงนี้นะฮะก็คือในขณะที่เราเลือก Lightness Channel นี้อยู่เนี่ย นะฮะเรากด Ctrl A เพื่อ select all นะฮะเลือกทั้งภาพ กด Ctrl C เพื่อ copy copy ไว้ใน clipboard นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ไฟล์แล้วก็ new นะครับ นะครับ แล้วเราก็ paste Ctrl V นะครับ
อืมครับ
paste ที่เรา copy ไว้ลงมานะฮะก็จะได้ภาพขาวดำของอที่เขานิยมดูกัน ภาพ Infrared นิยมมันดูเป็นขาวดำแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องเซฟก่อนนะครับ Ctrl Shift S เซฟชื่อไฟล์ที่ต้องการนะครับนะครับ ก็จะได้ละนะฮะภาพ Infrared